ปัญญามันจะเกิด มันจะเห็นความจริงของจิตของใจ ความจริงที่ไม่เที่ยง จิตใจเป็นอนัตตา ไม่มีตัวตน รู้ทันจิตที่มันหลง รู้กับหลงนี่ มันเป็นสิ่งที่อยู่ตรงกันข้าม จิตเราหลงไปคิด รู้ทัน หลงรองลงมา ก็คือหลงไปดู ให้รู้ว่าจิตหลงไปดูรูป จิตที่หลงไปดูรูป จะดับจิตผู้รู้จะเกิด ชีวิตเป็นของไม่แน่นอน ความตายเป็นของแน่นอน ฉะนั้นก่อนที่เราจะตาย ก็ให้พยายามสร้างสิ่งที่เป็นคุณงามความดีให้กับตัวเองเอาไว้ ทำประโยชน์สร้างประโยชน์ให้กับตัวเอง คือการทำทาน รักษาศีล เจริญปัญญา เจริญภาวนาไป นี่คือการทำประโยชน์ให้กับตัวเองทั้งนั้น ทานคือการเสียสละออกไป หากมัวหลงยึดติดยึดมั่นเอาไว้ มันจะกลายเป็นของหนัก รักษาศีล ศีลนี่แหละจะทำให้ใจสงบ เพราะศีลเป็นความปกติของใจ เป็นความปกติของมนุษย์ หลุดจากศีลข้อใดข้อหนึ่ง ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ก็หายไปหนึ่งข้อ หมั่นเจริญปัญญา หันมาพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริง เมื่อจิตมันเห็นความจริงในสิ่งนั้นๆ มันก็จะปล่อยวาง ปล่อยวางได้มากเท่าไหร่ มันก็เบาสบายได้มากเท่านั้น พระพุทธเจ้าสอนให้พวกเราทำประโยชน์ให้กับตนเอง และประโยชน์ของผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท